สวัสดีครับชาวเพื่อนหมีทุกคน วันนี้เพื่อนหมีจะมาเล่านิยายเรื่องอาชีพกระจอกแล้วทำไมยังไงข้าก็เทพ ก่อนอื่นเพื่อนหมีต้องฝากเพื่อนๆทุกคน กดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เพื่อนหมีกันด้วยนะครับ เนื้อหาในคลิปนี้จะอยู่ในนิยายเล่มที่แปดตอนวีรบุรุษผู้พิชิต ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว
จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
มีภาพประหลาดตาอมนุษย์หลายร้อยคน พร้อมใจกันหยิกแก้มตนเอง ตบหน้า หรือไม่ก็เหม่อมองไปยังฟากฟ้าอันไกลโพ้น หูของพวกเขาที่หลีกหนีความจริงเล็กน้อยนั้น ได้ยินเสียงลมกระโชกดัง ส่วนทัศนวิสัยของพวกเขาเป็นทะเลหมอกและธรณีซึ่งไหลผ่านไประหว่างเมฆหมอกนั้น ใช่แล้ว ขณะนี้พวกเขาอยู่บนท้องฟ้านั่นเอง บนเรือเหาะโฟนี artifact สำหรับบินด้วยระบบควบคุมแรงโน้มถ่วง ซึ่งฮาจิเมะเป็นผู้ประดิษฐ์ขึ้นมา พวกเขานั่งอยู่ในกระเช้าขนาดมหึมาที่ติดตั้งอยู่ใต้ท้องเรือเหาะลำนั้น เหตุผลที่เหล่าอามนุษย์กำลังนั่งอยู่ในเรือเหาะลำแรก ซึ่งถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ของโลกโททัสนั้น เป็นเพราะเหตุการณ์ครั้งใหญ่ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ซึ่งควรจะเรียกว่าไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อนมากกว่า ความยุ่งเหยิงจากการปลดปล่อยทาสที่ภายหลังเรียกกันว่าการก่อจลาจลของฮาวเลีย หรือกระต่ายบั่นคอแห่งฝันร้ายเป็นต้น ตระกูลฮาวเลียที่นำโดยคามผู้เป็นพ่อของเชียได้ก่อกบฏกับจักรวรรดิและยึดปราสาทจักรวรรดิภายในคืนเดียว จากนั้นก็บังคับให้ปลดปล่อยทาสทั้งหมดในจักรวรรดิปัจจุบันนี้จึงกำลังอยู่ในระหว่างทางกลับไปทะเลปาฮาลูซีนา ซึ่งเป็นบ้านเกิดของเผ่าอมนุษย์ เนื่องจากมีการติดตั้ง artifact สำหรับเคลื่อนย้ายผ่านพื้นที่เกตโฮเอาไว้ในทะเลปา จึงสามารถส่งเผ่าอมนุษย์ไปที่ทะเลปาภายในชั่วพริบตาได้ หากตั้งใจจะทำ ถึงกระนั้นการจงใจล่อนโฟนีลงจอดบริเวณชายแดนของจักรวรรดิให้เหล่าอมนุษย์ขึ้นนั่งและออกบินประหนึ่งตั้งใจให้เห็นนั้น เป็นการแสดงของผู้กำกับฮาจิเมะอย่างแท้จริง สรุปคือเป็นการย้ำคำอธิบายที่มีให้แก่ประชาชนของจักรวรรดิว่าการปลดปล่อยทาสอามนุษย์เป็นเจตจำนงของเทพเจ้า ภาพที่มีวัตถุใหญ่โตโอฬารบินบนท้องฟ้ามาพากลับบ้านนั้น จะทำให้ผู้คนในจักรวรรดิตกตะลึงพึงเพลิดอย่างไม่ต้องสงสัย แน่นอนว่าเจตจำนงของเทพเจ้าเป็นการแสดงทั้งหมดเพื่อทำให้ยอมรับการยกเลิกระบบทาสนั่นเอง ไอเดียลงโทษ เวลาเดือดร้อนส่วนใหญ่แค่โยนให้เป็นความผิดของเทพเจ้าก็ได้ไม่ใช่หรือไง เป็นของผู้กำกับฮาจิเมะซึ่งไม่มีใครล่วงรู้ได้ว่าเทพเจ้าเอฮิโตะซึ่งถูกใช้เป็นข้ออ้างอยู่บ่อยครั้งในระยะนี้นั้นจะกำลังรู้สึกเช่นไรด้วยเหตุนั้นโฟนี้จึงมีเหล่าอมนุษย์หลายพันคนขึ้นนั่งและอยู่ระหว่างทางกลับทะเลปาทำให้ผู้ควบคุมค่อนข้างต้องแบกรับภาระแลกกับความสามารถการขนย้ายอันน่ามหัศจรรย์นั้น เฮ้ย ฮาจิเมะหลุดเสียงฟังดูเกียจค้านอย่างมากอยู่บนโซฟาซึ่งตั้งอยู่ตรงหอบังคับท่าทางการนั่งก็ดูเหนื่อยอ่อนสภาพกางแขนขาทิ้งน้ำหนักตัวทั้งหมดพิงด้านหลังและกำลังเหม่อลอยนั้นดูราวกับคุณพ่อในวันหยุดที่หมดแรงหลังจากการทำงานบริษัทมีพลังเวทสีแดงจางๆห่อหุ้มตัวอยู่จึงไม่ได้แค่เกียจค้านเท่านั้นเห็นได้ชัดว่ากำลังควบคุมและเผาผลาญพลังเวทไปจนเกือบจะหมดในอีกไม่ช้านี้แล้วความจริงปริมาณการเผาผลาญพลังเวทกับระดับความยากในการควบคุมจะแปรผันตามน้ำหนักดังนั้นฮาจิเมะในตอนนี้จึงจัดว่าควบคุมด้วยความยากลำบากมากแต่ทว่าช่างน่าแปลกประหลาดเพราะเมื่อบวกกลุ่มสาวน้อยงามโสภากับท่าทางขี้เกียจแล้วก็ดูเหมือนเป็นผู้ที่ยิงยะโสขึ้นมาทันใด เฮ้ยเฮ้ยนี่ต่อหน้าจักรพรรดินะเฟยช่างยะโสเหลือเกินนะนากุโมะฮาจิเมะจักรพรรดิแห่งจักรวรรดิเฮลซาเปิดประตูหอบังคับเข้ามากาฮาร์ดดีเฮลซาจ้องเขม็งไปทางฮาจิเมะด้วยสายตากึ่งละอากึ่งโมโหใช่แล้วมองไปทางฮาจิเมะผู้ดูเหมือนเป็นไอ้บ้าฮาเลมนั่งไขว่ห้างโดยมียูเอะกับเชียอยู่ด้านซ้ายและขวาและมีคาโอริคอยพะเนาพะนอมาจากทางด้านหลังผ่านโซฟายูเอะกับเชียเองก็อยู่ในสภาพแนบชิดคงเพราะกำลังเป็นห่วงฮาจิเมะที่เหนื่อยล้านิดหน่อยส่วนคาโอริที่เหมือนออดอ้อนโอบกอดจากทางด้านหลังก็ดูเหมือนทำแบบนั้นเพื่อไล่เวทมนต์เยียวยาแต่ไม่มีใครเคยได้ยินมาก่อนเลยว่าต้องเยียวยาชนิดเนื้อแนบเนื้อเช่นนี้แม้ว่าฮาจิเมะจะกัดฟันทนต่อการเผาผลาญพลังเวทอย่างมากระหว่างตั้งสมาธิกับการควบคุมแถมยังฝึกฝนการควบคุมพลังเวทอย่างหมั่นเพียรเพื่อมิให้เกิดเรื่องไม่คาดฝันจนน่ายกย่องในระดับหนึ่งแต่ช่างน่าเศร้าดูเหมือนว่าจะไม่ใช่แค่กาฮาเท่านั้นความเพียรของเขาไม่สามารถส่งไปถึงคนอื่นๆที่อยู่ณตรงนั้นได้เลยสักนิดเดียว อิจฉา ช่างไร้ยางอายเสียจริงนะคะคุณนากุโมะลิลีอาน่ากล่าวขึ้นมาเช่นนั้นตามมาด้วยเฮเลนาผู้เป็นนางสนองพระโอษฐ์ในสังกัดที่กล่าวตามมาว่าท่านลิลีอาน่า ความจริงในใจหลุดออกมาเยอะเลยนะเพคะ บุคคลที่ว่ากล่าวตักเตือนด้วยคำพูดแรงๆ ก็คือเจ้าหญิงแห่งราชอาณาจักรไฮลิก ลิลีอาน่าเอสบีไฮลิก และคนที่พูดขัดขึ้นมาอย่างตรงประเด็นก็คือเฮลีนาผู้เป็นนางสนองพระโอษฐ์ในสังกัด พวกลิลีอาน่าและกลุ่มคนฝั่งราชอาณาจักรร่วมนั่งมาด้วยเพื่อเป็นสักขีพยานพิสูจน์คำปฏิญาณของกาฮาร์ดให้เห็นกับตา ยุทธการยึดปราสาทจักรวรรดิก่อนหน้านี้ไม่ใช่สงครามระหว่างแฟเบอร์เกนกับจักรวรรดิแต่เป็นการต่อสู้ระหว่างตระกูลฮาวเลียกับจักรวรรดิด้วยเหตุนั้นกาฮาร์ดจึงต้องปฏิญาณรายละเอียดคำสาบานในฐานะจักรพรรดิต่อคณะผู้อาวุโสซึ่งเป็นกรรมการตัดสินใจสูงสุดของแฟเบอร์เกนตามการเรียกร้องของคามณตรงนี้ยังมีอาโมโนกาวะโคคิ ซาคากามิ เลียวทาโร่ ยาเอกาชิ ชิสุคุ ทานิกุจิ สุชุ รวมทั้งทีโอ ที่ทำหน้าเคลิบเคลิ้มและตัวสัน ไม่รู้เหตุใดท่านมังกรไม่ได้เรื่องที่มีค่าเริ่มต้นเป็นการเคลิบเคลิ้มและสั่นเทา ถึงตัดสินใจกระโดดแบบลูแปง เพื่อจะไปเอาอกเอาใจฮาจิเมะด้วย ผลลัพธ์คือด้วยความน่าขยะแขยงนั้นทำให้ฮาจิเมะตอบสนองโดยการใช้ขาเตะออกมาเป็นชุด ทั้งยังใช้ท่าลัดจนทำให้สติหลุดลอยไปอีกด้วย ดูมีความสุขอย่างมากจนพอสมควรแล้ว ดูมีความสุขล้นเหลือ จนทุกคนไม่สามารถหันไปมองได้ ไม่ใช่แค่ลีลีอาน่าเท่านั้น แต่พวกชิสุคุเองก็ยังพูดกับฮาจิเมะด้วยอารมณ์ประมาณว่า ควบคุมตัวเองอีกสักหน่อยก็ดี ฮาจิเมะจึงเบือนสายตาหนีทันทีขณะเบี่ยงประเด็น กาฮาร์ดสำรวจภายในเรือเสร็จแล้วเหรอ โฮ ช่างเป็นวัตถุที่น่าเหลือเชื่อจริงๆ ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมก้อนโลหะแบบนี้ถึงบินได้แต่น่าสนุกสุดๆไปเลยละ เฮ้ย นากุโมะ ฮาจิเมะ เตรียมให้ข้าลำนึงสิ จะจ่ายให้ตามที่แกเรียกร้องเลยละ กาฮาร์ดกล่าวเช่นนั้น แล้วทิ้งตัวลงนั่งบนโซฟาฝั่งตรงข้าม จากนั้นก็จ้องมองฮาจิเมะด้วยแววตาเป็นประกาย ดูมีความสนอกสนใจ ฮาจิเมะไม่คิดจะซ่อนสีหน้าดูขี้เกียจเลยแม้แต่นิด เขาบอกว่าเงินไม่จำเป็น ตัดใจซะเหอะ เพราะน่าจะให้นั่งแค่ครั้งนี้อะแหละ เชิญดื่มด่ำให้เต็มที่ในขณะนี้ซะ นึกแล้วว่าจะต้องพูดแบบนี้ แค่ลำเดียวนะ เล็กๆก็ได้ ฉันไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนี่ ฮาจิเมะตอบกลับกาฮาร์ดไปเช่นนั้น กาฮาร์ดจึงบอกว่าถ้าไม่เอาเงินงั้นก็ผู้หญิง มีลูกสาวคนหนึ่งอยู่ในวัยเหมาะสมเลย ชื่อว่าเทรซี่ ถึงจะบ้าสงครามนิดหน่อยแต่ก็สวยนะ จะให้เข้าไปเพิ่มในฮาเลมของแก นี่ดีใช่ไหมล่ะ กาฮาร์ดเสนอแนะเช่นนั้น ดูเหมือนว่ากาฮาร์ดจะคิดว่าฮาจิเมะเป็นคนบ้าผู้หญิง ช่างน่าเศร้าที่ไม่สามารถจะปฏิเสธอย่างสิ้นเชิงได้ในสถานการณ์เช่นนี้ ถึงกระนั้นการถูกยัดเยียดเจ้าหญิงบ้าสงครามก็ทำให้เดือดร้อนเท่านั้น ฮาจิเมะจึงหัวเราะทางจมูกและกำลังจะปฏิเสธ แต่กลุ่มสาวๆตอบสนองได้รวดเร็วกว่านั้น คนแรกที่ตอบโต้ก็คือยูเอะที่บอกว่าปล่อยมังกรสายฟ้าไหม ตามมาด้วยเชียร์ที่กล่าวว่าจะอัดให้น่วมเลยนะคะ ตามมาด้วยเจ้าหญิงลีลีอาน่าที่บอกว่าล้อเล่นใช่ไหมใช่ไหม จากนั้นก็คาโอริกรุณาอย่าเอานากุโมะคุงไปเกี่ยวดองกับจักรพรรดิค่ะ สุดท้ายก็คือทีโอที่บอกว่าไม่ได้ไม่ได้เด็ดขาดเลยข้ามหน้าข้ามตาฉันไม่ได้นะฮาจิเมะยักไหล่และเอ่ยออกมาว่าก็อย่างนี้แหละ ชิทำเป็นโชว์หืมเมื่อกี้เจ้าหญิงลีลีอาน่าเองก็มีปฏิกิริยาตอบสนองด้วยหรือกาฮาร์ทำเสียงไม่พอใจเหมือนงอนก่อนจะพูดเหมือนฉุกคิดแล้วหันไปมองทางลีลีอาน่าสมาชิกคนอื่นๆก็มองตามไปทางลีลีอาน่าด้วยเช่นกัน เอ๊ะ ไม่นี่คะทรงฟังผิดหรือเปล่าเอ่ย <laughs> จะว่าไปขนาดในงานเลี้ยงก็ยังเต้นรำอย่างมีความสุขโดยไม่เหลียวแลไบอาสด้วยนี่ เฮ้ย นากุโมะฮาจิเมะแกมือไวไปหน่อยหรือเปล่าฮะ ขนาดข้ายังละอาเลยนะพะพะพะ พูดพูดอะไรอยู่คะเนี่ยฉฉฉันไม่ได้มีความสัมพันธ์แบบนั้นกับคุณนากุโมะเลยนะคะจะจะใช่ไหมคะนี่คุณนากุโมะเออถึงฟ้าดินจะกลับตาลปัตรก็เป็นไปไม่ได้หรอกเฟ้ยฮาจิเมะตอบกลับกาฮาร์ดกลับไปเช่นนั้นแล้วลิลีอาน่าก็บอกว่าเอ๊ะไม่เห็นต้องพูดตัดรอนถึงขนาดนั้นเลยนี่คะคำพูดชัดเจนของฮาจิเมะทำให้ลีลีอาน่าซึ่งเคยหวั่นวิตกไม่หยุดรู้สึกเซ็งภายในชั่วอึดใจเดียวแล้วหันไปมองอีกทางหนึ่งอย่างขุ่นเคืองท่าทางนั้นทำให้เข้าใจได้ชัดเจนว่าลีลีอาน่าไม่ได้ปฏิเสธไปเสียทีเดียวบอกว่าผู้ที่มองการเต้นรำในงานเลี้ยงแวบเดียวก็รู้ความในใจของลีลีอาน่าแล้วจะเหมาะกว่าฮาจิเมะเองก็ควรจะเป็นเหมือนกันในเรื่องนั้นแต่การตัดฉับอย่างไร้เยื่อใยต่อหน้าเจ้าตัวด้วยความไร้เมตตานั้นทำให้มีสายตาเห็นอกเห็นใจมองไปทางลีลีอาน่าและสายตาจ้องเขม็งไปทางฮาจิเมะทำไมฉันต้องโดนมองด้วยสายตาแบบนั้นด้วยฮะเจ้าหญิงน่ะเป็นเหมือนภรรยาของคนอื่นใช่ไหมล่ะถึงคู่มั่นจะถูกบันคอไปแต่ก็ใช่ว่าจะไม่ต้องแต่งงานกับตระกูลจักรพรรดิถ้างั้นสุดท้ายแล้วก็จะแต่งงานกับตระกูลจักรพรรดิคนอื่นถูกไหมล่ะฮาจิเมะกล่าวออกมาเช่นนั้นกาฮาร์ดทำสีหน้าเหมือนอมบอระเพ็ดเป็นร้อยต้นและตอบขึ้นมาแทนลีลีอาน่าซึ่งพูดไม่ออกว่าพูดตามตรงตระกูลเราไม่สนใจเรื่องนั้นในตอนนี้หรอกเพราะการรับมือกับเหตุการณ์เหลือเชื่ออย่างการต้องสวมสร้อยคอแห่งคำสาปที่จะตายเมื่อถอดออกก็เต็มกำลังแล้วกาฮาร์ดกล่าวตรงคอของกาฮาร์ดที่พูดเช่นนั้นมีสร้อยคอห้อยอัญมณีสีแดงสวมอยู่จริงๆ artifact ปลอกคอแห่งคำสาบานปลอกคอที่จะทำให้วิญญาณปฏิบัติตามคำสาบานที่กล่าวเอาไว้มันเป็น artifact สยองขวัญซึ่งจะทำให้ขาดสติและเสียชีวิตหากถอดปลอกคอออกหรือผิดคำสาบานดูจากรายละเอียดของคำสาบานแล้วถึงแม้ใครคนอื่นนอกเหนือจากราชวงศ์จะไม่ยอมรับสัญญาแต่ชีวิตก็จะเกี่ยวพันกันตราบใดที่เป็นราชวงศ์จะต้องพิพากษาตามกฎหมายพูดแล้วก็ไม่ต่างกับการโดนประชาชนกำชีวิตเอาไว้แหละนะต้องปฏิบัติระบบควบคุมดูแล แบบถอนรากถอนโคนและระบบการลงโทษรุนแรงซึ่งจะนำมาใช้จริงรวมถึงการปลดปล่อยทาสในเมืองอื่นๆนอกเหนือจากจักรวรรดิและเป่าประกาศให้รู้กฎหมายอย่างละเอียดด้วยแค่นี้ทุกคนก็พยายามอย่างสุดกำลังแล้วละกาฮาร์ดกล่าวเขาปล่อยตัวเอนหลังพิงเก้าอี้และเกาศีรษะดังแก๊กแก๊กราวกับจะพูดว่าแย่ชะมัดข้าบอกว่าจะให้เจ้าหญิงแห่งราชอาณาจักรแต่งงานกับสามีที่ไม่รู้จะตายวันตายพรุ่งมีหวังผู้คนคลหาทั่วล่าแถมการปลดปล่อยทาสยังทำให้แรงงานของจักรวรรดิตกฮวบลงอีกไม่นับเมืองจักรวรรดิที่ปราศัยแล้วในเมืองอื่นๆจะต้องเกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นแน่เพราะต้องแบ่งบุคลากรไปรับมือและปราบปรามเรื่องนั้นพูดตามตรงว่าจักรวรรดิอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องร้องขอความช่วยเหลือจากราชอาณาจักรเสียมากกว่าเข้าใจแล้วละกล่าวคือล้มเลิกการแต่งงานของเจ้าหญิงงั้นสินะเออก็หมายความแบบนั้นแหละถ้าสถานการณ์สงบและพอจะรับประกันชีวิตของราชวงศ์ได้แล้วคราวหน้าการให้ลูกสาวของทางนี้แต่งงานกับเจ้าชายแลนเดลน่าจะดีที่สุดใช่ไหมล่ะคำอธิบายของกาฮาเช่นนั้นทำให้ทุกคนณที่นั้นแสดงสีหน้าเข้าใจความจริงมีราชนิกูลท่านหนึ่งที่โวกเวกว่ามีเรื่องบ้าบอแบบนั้นที่ไหนกันข้าจะถอดสร้อยคอออกและเผลอถอดสร้อยคอออกจริงๆแล้วเขาก็ขาดสติและอาละวาดตามความคาดหมายสุดท้ายจู่ๆก็หมดลมหายใจไปราวกับเป็นเส้นด้ายที่ขาดนี่จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ราชนิกูลทั้งปวงพยายามรักษาอย่างสุดกำลังโชคดีจังเนาะลิลี่จริงด้วยนะความรักอิสระอาจจะเป็นไปไม่ได้แต่ก่อนอื่นก็ซื้อเวลาได้แล้วเนาะอืมอืมลิลี่จังโชคดีนะจ๊ะพอโคคิชิสุคุและคาโอริพูดว่าโชคดีจังเช่นนั้นแล้วซูชุกับเลียวทาโร่ก็พากันยินดีไม่เพียงเท่านั้นแต่กระทั่งพวกยูเอยังอวยพรว่ายินดีที่การแต่งงานยกเลิกอีกด้วยค่ะขอบคุณค่ะลีลีอาน่ากรอกสายตาไปมาเล็กน้อยพลางพึมพำขอบคุณกลับเช่นนั้นเธอรู้สึกอีหลักอีเหลือมเพราะนอกจากจะอยู่ต่อหน้าจักรพรรดิผู้เป็นอดีตว่าที่พ่อสามีที่เกือบจะได้แต่งงานเข้าไปคู่มั่นในตอนนี้ยังถูกบั่นคอขาดไปแล้วอีกด้วยถึงกระนั้นดูเหมือนว่าเธอจะดีใจออกมาแต่โดยดีที่สามารถตัดความสัมพันธ์กับคนที่พยายามจะข่มเหงตนเองได้ความจริงในใจแสดงออกมาเป็นแววตาส่องประกายซึ่งไม่สมกับเป็นลีลีอาน่าผู้ถนัดการซ่อนสีหน้าขนาดกาฮาร์ดเองก็ยังยิ้มแห้งๆกับเรื่องนี้ด้วยเช่นกันเอาเถอะด้วยเหตุนั้นตอนนี้เจ้าหญิงลีลีอาน่าเลยเป็นอิสระนากุโมะฮาจิเมะถ้าต้องการก็จะให้ความร่วมมือโดยใช้อำนาจทั้งหมดของจักรพรรดิในการสู่ขอดีไหมฮะจักรพรรดิพูดอะไรอยู่คะและและเรื่องนั้นฉัน ลิลีอาน่าเริ่มหวั่นไหวอย่างหนักเฮลีนาที่อยู่ด้านข้างจึงพูดจาขึงขังว่าเจ้าหญิงโอกาสมาแล้วเพคะบุกโจมตีต่อเลยเพคะลิลีอาน่าชำเลืองมองฮาจิเมะโดยไม่ได้สังเกตเห็นสายตาจ้องเขม็งของพวกยูเอะแก้มของเธอแดงและทำท่ายึกยักมีจริตจักการมากทีเดียวทว่าไอ้คุณฮาจิเมะย่อมไม่แยแสอย่างแน่นอนเขาเอ่ยปากพูดกับกาฮาร์ดเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นคุณสมบัติของฮาจิเมะคือการไม่สั่นคลอนแม้ว่าอีกฝ่ายจะเป็นเจ้าหญิงแล้วไงบอกว่าให้มอบเรือเหาะเป็นการตอบแทนงั้นเหรอบอกหลายครั้งแล้วไงว่าไม่มีข้อดีอะไรสักอย่างไม่สิมีข้อเสียด้วยซ้ำไม่ใช่หรือไงมหมายความว่ายังไงกันคะคุณนากุโมะเจ้าหญิงลีเลียอาน่าตะโกนขึ้นมาเช่นนั้นแต่แน่นอนว่าเธอโดนเมินกาฮาร์ดตอบกลับด้วยสีหน้าดังต้องการจะบอกว่าไม่น่าเชื่อเลยเฮ้ยเฮ้ยเจ้าหญิงของประเทศหนึ่งเลยนะผู้ชายที่ไหนก็ต้องอยากครอบครองทั้งนั้นแหละอย่าเอาฉันไปรวมกับนายเซ่ฉันไม่สนใจจะสะสมผู้หญิงหรอกนะฐานะเจ้าหญิงจะกลับทำให้วุ่นวายซะด้วยซ้ำฮาจิเมะตอบกลับกาฮาร์ดไปเช่นนั้นค่ะสนใจหน่อยค่ะเจ้าหญิงอยู่ตรงนี้นะคะกรุณาอย่าคุยกันโดยไม่แยแสด้วยค่ะกรุณาฟังเรื่องที่ฉันพูดด้วยค่ะ ลิลีอาน่ากล่าวเธอโบกมือสองข้างเพื่อแสดงการมีตัวตนอยู่แต่แล้วก็โดนเมินเฉยเหมือนอย่างที่กะเอาไว้แกนี่ไม่คิดจะแสวงหาอำนาจไว้กับตัวบ้างเลยเหรอไม่สิในกรณีนี้แค่ไม่สนใจเจ้าหญิงหรือเปล่ากาฮาร์ดกล่าวถามฮาจิเมะก็บอกว่ามันก็ทั้งคู่นั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ฟังเลยสินะคะไม่มีใครฟังเรื่องที่ฉันพูดเลยสักคนสินะคะมีหนำซ้ำยังไม่มีกระทั่งความสนใจอีกด้วยสินะคะ เจ้าหญิงบ้าบออะไรกันไม่เป็นแล้วลิลีอาน่ากล่าวเธอทรุดลงไปแล้วความมีชีวิตชีวากับแสงแห่งความหวังยังหายไปจากแววตาอีกด้วยท่านลิลีอาน่าช่างน่าสงสารเฮลิน่ากล่าวเช่นนั้นแล้วใช้ผ้าเช็ดหน้ามาเช็ดดวงตาของตนเองตามมาด้วยชิซุคุที่บอกว่าลิลี่โอ้โอ้โอ้ทั้งที่เป็นเจ้าหญิงแต่กลับช่างน่าเวทนาเหลือเกินจากนั้นโคคิก็บอกว่าละละลิลี่ฉันตั้งใจฟังอยู่ล่าเริงเข้านะชิซุคุกับโคคิช่วยกันปลอบเช่นนั้นฮาจิเมะชายตามองลิลีอาน่าที่มีท่าทางเช่นนั้นแล้วถอนหายใจกับกาฮาร์ดซึ่งยังคงครวญครางและไม่มีทีท่าว่าจะยอมล้มเลิกการเจรจาต่อรองยอมแพ้ซะเถอะตอนนี้ฉันไม่มีของที่ต้องการจากนายหรอกไม่สิอนาคตอาจจะมีก็ได้ช่วยรออย่างใจเย็นจนกว่าจะถึงเวลานั้นละกันฮาจิเมะบอกกับกาฮาร์ดไปเช่นนั้นกาฮาร์ดจึงกล่าวถามอีกว่าไม่มีของที่อยากได้จริงๆงั้นเหรอเรื่องที่อยากให้ทำก็ด้วยพูดออกมาตรงๆเถอะมนุษย์เป็นสิ่งที่ต้องการอะไรบางอย่างอยู่เสมอคนที่ไม่ต้องการอะไรสักอย่างเท่ากับเป็นคนที่วางแผนจะเลิกเป็นมนุษย์หรืออะไรบางอย่างเอ๊ะจะว่าไปแกมันก็ปีศาจนี่นาเฮ้ยหาเรื่องทะเลาะหรือไงฮะนายเอาเถอะเข้าใจเรื่องที่อยากจะพูดนะแต่ว่า ฮาจิเมะพูดเช่นนั้นแล้วกอดยูเอะกับเชียซึ่งอยู่ข้างๆเข้ามาใกล้จากนั้นเขาก็บอกว่าของที่ฉันต้องการจริงๆอยู่ในอ้อมแขนเรียบร้อยแล้วแบบนี้ยังจะต้องปรารถนาอะไรไปมากกว่านี้อีกล่ะฮาจิเมะเอ่ยเป็นในว่าเพราะฉะนั้นการเจรจาต่อรองจึงเปล่าประโยชน์ยูเอะเอาตัวเข้าใกล้ด้วยความดีอกดีใจส่วนเชียร์ก็เบิกตาโพลงโตกับการที่ตัวเองถูกกอดแน่นระดับเดียวกับยูเอะแต่แล้วทันใดนั้นหูกระต่ายกับหางกระต่ายก็สะบัดไปมาขณะกอดฮาจิเมะแบบสุดแรงด้วยใบหน้ายิ้มแย้มยูเอะกับเชียร์สบตากันอยู่ตรงหน้าอกของฮาจิเมะแล้วทั้งสองก็ยิ้มให้กันอย่างมีความสุขเอออ้องั้นหรืองั้นหรือชิเลี่ยนจนไม่รู้จะทำยังไงแล้วไปดื่มด่ำกับทัศนียภาพที่ดาดฟ้าดีกว่ากาฮะกล่าวเช่นนั้นแล้วลุกขึ้นยืนระหว่างที่ทำสีหน้าดูรำคาญและออกจากสะพานเดินเรือไปโดยเร็วฮาจิเมะกลับไปทำท่าทีดูเหนื่อยๆแล้วทิ้งตัวลงโซฟาอีกครั้งทำให้ชิซุคุกับสุชุแก้มแดงเล็กน้อยขณะปลายตามองอยู่บ่อยครั้งส่วนโคคิกับเรียวทาโร่ก็กลอกสายตาไปมาเพราะไม่รู้จะทำอย่างไรดูเหมือนจะอึดอัดอย่างมากที่พวกเขาจูจีกันต่อหน้าต่อตาแบบไม่แยแสใครสาเหตุที่แววตาของลิลีอาน่าเริ่มไร้ชีวิตชีวาเหมือนปลาเน่าก็คงจะมาจากบรรยากาศอับอายจนทนอยู่ไม่ได้แน่ๆแล้วตอนนั้นเองที่มีเสียงดังขึ้นมาจากด้านหลังและตรงเท้าของฮาจิเมะฮึยูเอะกับเชียร์ขี้โกงนี่นี่ฮาจิเมะคุงคำว่าในอ้อมแขนเป็นการเปรียบเปรยเนาะไม่ได้หมายความว่าเชียร์กับยูเอะหรอกเนาะเนาะคาโอริพยายามคะยั้นคะยอฮาจิเมะเช่นนั้นตามมาด้วยทีโอที่บอกว่า ท่านสามีเอ๋ยแม้จะได้รับการเตะอันยอดเยี่ยมก็จริงแต่ช่วยกอดข้าแน่นๆด้วยได้หรือไม่ข้าเองก็อยากอยู่ในอ้อมแขนด้วยเช่นกันคาโอริโอบกอดฮาจิเมะจากทางด้านหลังส่วนทีโอที่ฟื้นคืนชีพกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้นั้นค่อยๆลุกขึ้นนั่งและแต่ละคนก็พยายามแสดงความมีตัวตนของตัวเองสุดชีวิตคนที่มีปฏิกิริยาตอบสนองต่อทั้งสองคนนั้นก็คือยูเอะเธอลุกขึ้นมาแล้วปลายตามองคาโอริกับทีโอแล้วบอกว่าน่าเสียดายมะหมายความว่ายังไงกันคะคาโอริกล่าวถามตามมาด้วยทีโอที่บอกว่าเฮ้ยเมื่อกี้ฟังแล้วอยู่เฉยไม่ได้หรอกนะยูเอะสีหน้าไร้อารมณ์ของยูเอะทำให้คาโอริกับทีโอเดือดดาลขึ้นมาด้วยความรู้สึกราวกับกำลังกัดผ้าเช็ดหน้าและส่งเสียงกรีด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 ยูเอะเอียงหัวแสดงท่าทีกำลังครุ่นคิดอะไรบางอย่างก่อนจะเอานิ้วชี้ไปทางตัวเองกับเชียร์แบบช้าๆผู้ชนะยูเอะกล่าวจากนั้นก็ชี้ไปทางคาโอริกับทีโอแล้วบอกว่าผู้แพ้เธอพูดออกมาชัดเจนด้วยสีหน้าไร้อารมณ์แล้วก็เอาแก้มถูกับหน้าอกของฮาจิเมะต่อทั้งๆอย่างนั้นวินาทีนั้นเองที่ได้ยินเสียงเหมือนอะไรบางอย่างขาดผึ่งอยู่ภายในสะพานเดินเรือ <laughs> ยูเอะเนี่ยตลกจังเนาะจู่ๆก็พูดไร้สาระอะไรออกมาก็ไม่รู้สงสัยต้องมีสมองตรงไหนพังไปแล้วแน่ๆเลยเนาะคาโอริโยกตัวไปมาพายุหิมะพัดโหมอยู่ด้านหลังและคุณอสูรซึ่งเอาดาบใหญ่เคาะไหล่ตุบๆก็ปรากฏกายออกมานั่นสินะต้องเป็นเช่นนั้นไม่ผิดแน่งั้นพวกเรามาซ่อมให้กันเถอะตามมาด้วยทีโอที่ลุกขึ้นยืนช้าๆแล้วออร่าสีดำสนิทก็ลุกโชนขึ้นมาแล้วมังกรดำที่สยายปีกด้านหลังและร้องคำรามก็ปรากฏกายออกมาถ้าพูดว่าซ่อมก็มีวิธีง่ายๆอยู่นะ <laughs> ของที่เสียนั้นน่ะก็ต้องซ่อมด้วยการทุบก็ต้องซ่อมด้วยการทุบคาโอริและทีโอพากันกล่าวเช่นนั้นโทสะรุนแรงจิตวิญญาณลุกลบอะไรสักอย่างแบบนั้นพังพลูออกมาแรงกดดันนั้นทำให้โคคิเลียวทาโร่กับซูชุเอาตัวแนบชิดกันและสั่นงักงักโคคิพึมพำด้วยเสียงเบาๆว่า นั่นคือคาโอริเหรอยูเอะที่โดนแรงกดดันของทั้งสองคนค่อยๆเงยหน้าขึ้นมาอีกครั้งก่อนจะเปลี่ยนสีหน้าไหลอารมณ์เป็นรอยยิ้มเล็กน้อยแล้วเอ่ยปากออกมาว่าอย่าดีกว่ามั้งถ้าเอาจริงพวกเธอไม่มีทางชนะฉันได้อยู่แล้วเนาะยูเอะกล่าวคำพูดสุดวิเศษที่ทำให้หงุดหงิดได้อย่างยอดเยี่ยมและเคยได้ยินมาจากที่ไหนสักแห่งคาโอริกับทีโอเดือดดาลมากยิ่งขึ้นตามความคาดหมายเยี่ยมไปเลยเยี่ยมไปเลยเนาะคาโอริและทีโอกล่าวยูเอะจึงยิ่งยุว่าอืมก็เข้ามาสิแล้วเมฆฝนกับเสียงฟ้าร้องดังกึกก้องและมังกรสายฟ้าสีทองก็ปรากฏกายออกมาด้านหลังของยูเอะยูเอะมีความตั้งใจถ้าเตรียมต่อสู้ก็ช่างงดงามเดี๋ยวสิทั้งสามคนใจเย็นๆก่อนสำคัญกว่านั้นนากุโมะคุงอย่ามัวแต่มองแล้วมาห้ามด้วยสิชิซุคุกล่าวออกมาเช่นนั้นเธอเหงื่อแตกและหล่นลานขณะพยายามไกลเกลี่ยทั้งที่เป็นภาพหลอนแต่เธอก็ยอมแพ้เธอบอกว่าไม่ไหวไม่ไหวไปอย่างไวในวินาทีที่ได้ยินเสียงคำรามอันองอาจจากคุณอสูรมังกรดำและมังกรสายฟ้าซึ่งมองเห็นได้ชัดเจนแบบแปลกๆแล้วหันไปร้องขอความช่วยเหลือจากฮาจิเมะทว่าฮาจิเมะกลับบอกว่าไม่ไหวหมดแรงแล้วเขาทิ้งตัวอยู่บนโซฟาและดูไม่มีความคิดที่จะขยับเขยื้อนเลยสักนิดแต่เดิมการทะเลาะเบาะแว้งเล็กน้อยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นประจำหรือเรียกว่าเป็นเหมือนการสื่อสารเล็กน้อยในแบบฉบับของพวกเธอจะถูกกว่าด้วยเหตุนั้นเขาก็เลยไม่ได้ใส่ใจนักกรี๊ดคนอย่างนายนี่มันชิซุคุตะโกนออกมาเช่นนั้นทว่ามันทำให้แก้มของชิซุคุกระตุกเพราะเธอไม่รู้รายละเอียดในเรื่องนั้นแล้วคุณอสูรก็เรียกร้องขอให้ชิซุคุเข้าบุกชิซุคุจังรบกวนเป็นแนวหน้าให้หน่อยนะคาโอริกล่าวเอ๊ะแล้วไงฉันต้องร่วมวงด้วยล่ะชิซุคุถามคาโอริกลับเช่นนั้นชิซุคุถูกกำหนดให้เข้าร่วมสงครามไปเสียเฉยๆแล้วก็มีคำร้องขอให้เข้าบุกจากคุณมังกรไม่ได้เรื่องด้วยเอาละท่านเจ้าหญิงเอ๋ยไปกันเถอะเป็นยอดฝีมือในเรื่องบาเลียถูกไหม ฝากป้องกันร่วมกับซูชุที่อยู่ตรงนั้นด้วยล่ะ ทีโอหันไปคุยกับลีลีอาน่าและสุชุเช่นนั้นลีลีอาน่าจึงกล่าวถามว่าเอ๊ะฉันด้วยเหรอคะเพราะเหตุใดกันตามมาด้วยสุชุที่บอกว่ารวมสุชุเข้าไปด้วยเฉยเลยลีลีอาน่ากับสุชุถูกดึงหลังคอด้วยพละกำลังของเผ่ามังกรแล้วก็ถูกฉุดกระชากลากถูไปทั้งน้ำตาเจ้าหญิงฉันเป็นเจ้าหญิงนะลีลีอาน่าตะโกนออกมาเช่นนั้นสภาพนั้นเปรียบดังลูกวัวที่กำลังโดนลากเสียงพึมพำของลีลีอาน่าก็ช่างเปล่าประโยชน์ถึงจะส่งสายตาขอความช่วยเหลือไปทางนางสนองพระโอษฐ์ในสังกัดที่ตนพึ่งพาได้แต่ก็ไม่มีประโยชน์ท่านลีลีอาน่าสู้ๆเพคะเป็นโอกาสที่จะให้ยอมรับเป็นภรรยาหลวงแล้วนะเพคะกระทั่งนางสนองพระโอษฐ์ยังไม่เข้าใจความรู้สึกแล้วบอกกับลีลีอาน่าเช่นนั้นแววตาของเจ้าหญิงไร้ชีวิตชีวาไปแล้วในตอนนี้สุชุเองก็ยื่นมือขอความช่วยเหลือจากโคคิกับเลียวทาโร่แต่ทั้งสองคนกลับเบือนสายตาหลบไปในทันใดพวกผู้ชายคงจะไม่อยากยุ่งกับการต่อสู้ของสาวๆเป็นแน่ทิ้งกันเลยนะไม่เหลียวแลสุชุเลยนะจำไว้เลยเสียงกลด่าของสุชุเช่นนั้นก็เปล่าประโยชน์เช่นกันเชียร์ฝากเป็นแนวหน้าหน่อยยูเอะบอกเช่นนั้นเชียร์ก็บอกว่าได้เลยค่ะจะไม่ปล่อยให้เข้าถึงตัวของคุณยูเอะได้หรอกค่ะจะทำให้ทุกคนเป็นกระต่ายไปเลยล่ะค่ะพลังใจเต็มเปี่ยมหูกระต่ายกระดิกปากยิ้มอย่างไม่หวั่นเกรงขึ้นสะท้อนออกมาจากหมัดที่อัดเข้าหากันกระต่ายติดบั๊กกำลังออกอาละวาดยูเอะฉีกยิ้มไปทางฮาจิเมะซึ่งกำลังหมดเรี่ยวแรงรอยยิ้มนั้นเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและความรักประดุจดังรอยยิ้มที่สามีผู้กำลังมุ่งหน้าไปสมรภูมิส่งให้ภรรยาแม้ในกรณีนี้จะกลับกันก็ตามทีฮาจิเมะเดี๋ยวจะกลับมาจะไปทำให้รู้ถึงความต่างชั้นจนจำขึ้นใจเลยยูเอะหันไปกล่าวกับฮาจิเมะเช่นนั้นฮาจิเมะก็บอกว่าโอ้ไปดีมาดีเอาแต่พอท่วมๆล่ะหลังจากกลับมาแล้วช่วยกอดให้เป็นรางวัลที่พยายามหน่อยได้ไหมยูเอะกล่าวถามฮาจิเมะก็บอกว่ารีบไปรีบกลับล่ะบทสนทนานี้ยิ่งมาปลุกเร้ากลุ่มอสูรความมุ่งมั่นต่อการต่อสู้พุ่งสูงขึ้นจนหยุดไม่อยู่แล้วกลุ่มหญิงสาวที่มุ่งมั่นก็ออกจากสะพานเดินเรือไปยกเว้นบางคนในกลุ่มที่แค่ถูกลากมาพัวพันและอบอวลไปด้วยความรู้สึกสะเทือนใจบนท้องนภามีอากาศปลอดโปร่งแจ่มใสเช่นเคยอากาศดีเหมาะกับการต่อสู้อยู่เสมอสักพักหนึ่งก็เริ่มได้ยินเสียงอึกทึกคึกโครมและเสียงระเบิดดังสนั่นขึ้นมาโคคิกับเลียวทาโร่สะดุ้งสีหน้าดูเป็นกังวลจนสื่อเป็นคำพูดได้ว่าปล่อยเอาไว้แล้วจะไม่เป็นอะไรจริงๆหรอดูสนุกกันจังเลยนะ ฮาจิเมะกล่าวดูเหมือนว่าความรู้สึกของฮาจิเมะจะมีแค่นั้นสถานการณ์แบบนี้ยังไม่สั่นคลอนนี่เป็นความต่างระหว่างฉันกับนาคุโมะงั้นเหรอโคคิกล่าวออกมาเช่นนั้นตามมาด้วยเลียวทาโร่ที่บอกว่าเดี๋ยวนั่นมันดูแปลกๆนะนะใจเย็นลงหน่อยสิโคคิความคิดเห็นแบบผิดเพี้ยนของฮาจิเมะที่เกียจค้านจากใจจริงความรู้สึกแบบผิดเพี้ยนของโคคิที่ขบฟันแน่นด้วยความเจ็บใจเสียงถอนหายใจเหมือนหมดเรี่ยวแรงของเลียวทาโร่ดังก้องไปทั่วสะพานเรือที่เหลือแต่ผู้ชายหลังจากนั้นเมื่อการต่อสู้ของพวกยูเอะซึ่งอาละวาดสุดเหวียงจนทำให้เหล่าอมนุษย์ตัวสั่นด้วยแรงสั่นสะเทือนกับเสียงระเบิดได้จบลงในที่สุดก็เริ่มมองเห็นทะเลป่าขึ้นมาเบื้องหน้าแม้จะรู้สึกเหมือนได้ยินเสียงกรีดร้องของคุณจักรพรรดิซึ่งควรจะอยู่บนดาดฟ้าขึ้นมากลางคันก็ตามทีแต่นั่นต้องเป็นการคิดไปเองแน่นอนแล้วก็จบตอนที่สิบหกของเรื่องอาชีพกระจอกแล้วทำไมยังไงข้าก็เทพหากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใดเพื่อนหมีก็ต้องกราบขออภัยทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับสามารถคอมเมนต์ติชมแนะนำหรือคอมเมนต์ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย